ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้ก็ ออกเริ่ม หาผึ้งนะครับผม ครับวันนี้ก็ออกวันแรกนะครับของปีนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เจอหนึ่งรังนะครับผม นี่ครับ ต้นมะกอกเล็กนี้นะครับผม อยู่ในดงน้ำครับน้ำไม้ลาบนะครับ นี่ก็อยู่ ตรงข้ามน้ำเลยนะครับผมวันนี้เป็นร่องน้ำครับ เดี๋ยวก็ต้องเดินลัดน้ำข้ามไปนะครับ นี่ครับ น่าจะต่ำเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หลังกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ต้องเดินลัดน้ำ ข้ามไปครับผม น้ำทั้งนั้นนะครับ นะครับ เกือบท่วมรองเท้าบูทเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวก็ข้ามไปดูหลังกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหลังนะครับผมต่ำๆเลยครับผม นี่ครับ ประมาณสองกิโลถึงสามกิโลนะครับ เดี๋ยวต้องดูน้ำหวานก่อนครับผมมีโนก่อนนะครับ ช่วงนี้ปกติจะไม่ค่อยมีนะครับ ครับนี่ครับลงหนามเลยนะครับ นี่นายพันของเราครับนี่ครับ นี่ก็ หมีดำ ใส่ชุดหมีดำอีกแล้วนะครับ ครับนอนนะครับ เจอมิมอีกนี่หนึ่งลังนะครับผม ตรงนี้นะครับมิมครับ เดี๋ยวก็จะเอาด้วยครับ มิมหนึ่งลังครับผึ้งหนึ่งลังนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนเข้าไปลุยกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผม พวกก็ลุก เต็มที่เลยนะครับ นะครับ นะครับลุยกันครับ นี่ครับ เดินตามทาง วัวเลยนะครับ ครับเข้าไปครับ ขวัญรุนแรงมากครับ นี่ครับหลังครับ เอาละครับ พร้อมจะบินบนแล้วนะครับผม ขวัญเยอะเกินครับ ไปแล้วครับ แกนี่
ว่า
แก แม่เข้มละเป็นคว้า
ขาวจุโลอยู่อะมา
ห้ามคว้า มันออกว่ะ
ขางใครมันแข็งงามว่ะ
อ่ะสองก่อน
ออก
เดี๋ยวสองก่อน ใส่อันนี้ลงกันเดี๋ยวไหน ทำให้วะ ควัน ใส่กันออก มา ดูมันหนาวอ่ะพอละ <laughs> มันโดนไฟกะมันออก
มันกำซุกเขาลุมเออนั่น
แต่ของพี่น้องฮะอ๋อ
โอ้ สวยงามมากเขาจะโล
ทำหน้ากล้องนั่นก็แบบเพราะว่า
เนี่ย
เนี่ยฮะ เอาครับ นี่ผ่านเอ็มอย่าเป็นคนปาดครับผม วันนี้อย่ารับทายนะครับเอา นี่ เอาควันโอ้ยห้ามฟัด
หัวมันยัง
ควันฟัดควันฟัด เออ ตึ้งบินเนาะแกไปแกเงา
มันบินเลยเอามือคุกอะไรนี่
เพิ่งแกนะครับผม ได้อยู่ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ
บินไม่บินเหงาอย่างนั้น บินไหม
บ่บินออกลังเลยนะครับผมแทบอย่าประกวควันนะครับ
นี่นะ
ครับดูนะครับ เต็มท้องฟ้าแล้วครับ เพิ่งมากวควันครับผม
มันดีเลยได้หรอลูก
เอาควันเข้ากวาดแม่บ่บินหนีเลยนะครับ
เออมันหนีได้หรอ
น้ำหวานก็มีประมาณ
หนีอัน
ครึ่งขวดเอ็มร้อยนะครับผม มีนิดเดียวครับน้ำหวานครับ
อ้าวห่างลงแล้ว
เดี๋ยวไปเอานอนปัดอย่างนี้นะ รังไก่ใหญ่อยู่นะครับแต่ก็แก่แล้วนะครับผม
ไม่มีเมียงนี่
มีประมาณครึ่งขวดเอ็มร้อยนะครับฮะนะกะ
มีทำอ่ะนี่ก็จะได้กินนี่
มีอยู่ นี่ครึ่งขวดนี่กะ นิดเดียวครับเอากะ
เอาอยู่อีก
ถุงยางเนาะ ทำถุงยางขึ้นกับปาดออกแท้ๆกันเนี่ยลุงเนี่ยเดี๋ยวมันติด
เออ
เกสรกะ
เห็นว่าจะวิสได้ถุงหิ้วเงาวะ
โอ้ นี่ครับมีนิดเดียวนะครับผม ปาดเกสรควางก่อน มันติดอย่างท่านน่ะ เดี๋ยวว่ารุดแถมนมฮะ นิดเดียวครับ
เครื่องขวดกับนี้นะ
เรียบร้อยนะครับ
เอา
มีรังครับ รังเล็กรังใหญ่อยู่ครับแก่ๆนะครับผม
เอาไปหมดเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึก
โอเค
ปาดนะตึกห้างอ่ะ เออไง
อันนี้ดีเลยอันนี้ได้กินเนี่ย
เอาอันแก่ไว้ปืนกะเอ็ม
นี่เขาเหมาบอกนี่
เนาะ นี่ครับง่ายๆครับผม ผึ้งตำนะครับผม เอาแบบง่ายๆนะครับ เรียบร้อยครับผม
นี่นี่อ่ะ
นะครับ พอได้อยู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจครับผมง่ายๆนะครับผมเออยังมีมิมอีกหนึ่งหลังนะครับผม
ไม่เห็นไม่เห็น
อ้อมมันออกก่อน เดี๋ยวไป
ไปเอาดิบๆเนี่ย
เอามิมนะครับผม ด้านนอกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ต้องขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ